สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นเกมทายโลโก้ ทั้งหมด สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนด้วยนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ อันไหนคือโลโก้ที่ถูกต้องนะครับ ลองทายดูครับ อันที่ถูกต้องคือข้อ B นะครับ ข้อที่สอง อันที่ถูกต้องคือข้อ A นะครับ ต่อไปข้อที่สาม อันที่ถูกต้องคือข้อ A ครับ ข้อที่สี่ อันที่ถูกต้องคือข้อ A ครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้า ตอบข้อ A ครับผม ข้อต่อไปข้อที่หก ตอบข้อ B นะครับ ข้อที่เจ็ด ตอบข้อ A ครับ ข้อที่แปด ตอบข้อ B ครับ ข้อที่เก้า ตอบข้อ B ครับ ข้อที่สิบ ตอบข้อ A ครับ ข้อที่สิบเอ็ด ตอบข้อ B ครับ ข้อที่สิบสอง ตอบข้อ B ครับ ข้อต่อไป ข้อที่สิบสาม ตอบข้อ A ครับ ข้อที่สิบสี่ ตอบข้อ A ครับ ข้อที่สิบห้า ตอบข้อ B ครับ ข้อที่สิบหก ตอบข้อ A ครับ ข้อที่สิบเจ็ด ตอบข้อ B ครับ ต่อไปข้อที่สิบแปด ตอบข้อ A ครับ ข้อที่สิบเก้า ตอบข้อ A ครับ มาถึงข้อที่ยี่สิบแล้วนะครับ ตอบข้อ B ครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ตอบข้อ B ครับ ข้อที่ยี่สิบสอง ตอบข้อ B ครับ ข้อที่ยี่สิบสาม ตอบข้อ A ครับ ข้อที่ยี่สิบสี่ ตอบข้อ A ครับ ข้อที่ยี่สิบห้า ตอบข้อ A ครับ ข้อต่อไปข้อที่ยี่สิบหก ตอบข้อ B ครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ตอบข้อ A ครับ ข้อที่ยี่สิบแปด ตอบข้อ B ครับ ข้อที่ยี่สิบเก้า ตอบข้อ A ครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สามสิบ ตอบข้อ B ครับ ครบแล้วนะครับ